สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ควงคู่ทำบุญหลังประกาศแต่ง ตักบาตรร่วมขัน ณเดชน์ญาญ่า ควงคู่ทำบุญ หลังทำฮือฮาประกาศแต่งงาน เพิ่งสร้างเสียงฮือฮาประกาศแต่งงานกันกลางรายการไปหยกหยกสำหรับคู่รัก ณเดชน์คูกิมิยะ และญาญ่าอุรัสยา คู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริง ที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ล่าสุดวันนี้ หก พฤศจิกายน หกห้า ทั้งคู่พร้อมครอบครัว เดินทางไปทำบุญกฐินครั้งใหญ่ โดยญาญ่าอุรัสยาได้โพสต์รูปภาพร่วมทำบุญกับณเดชน์ พร้อมระบุข้อความว่า ย่าขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านที่ร่วมบุญกฐินสามัคคี เอ็น วาย สองห้าหกห้า ณ วัดหนองรี อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ